พระตำหนักจรุงจิต อืม ลืมตา ข้าไม่ได้กำลังดื่มสุรากับเล่อเถาอยู่หรอกเหรอ แล้วใครเป็นคนพาข้ากลับมาล่ะ ปวดหัวจัง เอ๊ะ เสด็จพ่อ อะ เสด็จพ่อ ท่านรีบตื่นได้แล้ว วันนี้ทูตจากเป่ยจีจะเดินทางกลับกันแล้วนะ ท่านไม่ไปส่งเล่อเถาหรือพะยะค่ะ เจ้าว่าอะไรนะ เหตุใดถึงได้ไวเช่นนี้ล่ะ เอ๊ะ นี่มัน ลุกขึ้น เคอเอ๋อ ข้ามีเรื่องที่ต้องไปจัดการ จะไม่อยู่หวินฉีสักพักหนึ่ง เพราะเหตุใด ข้ามีราชโองการให้องค์รัชทายาทเป็นผู้สำเร็จราชการแทนข้านับตั้งแต่วันนี้ เจ้ามีอำนาจในการจัดการทุกอย่างแทนข้านะ เออ แต่ว่า ความยุ่งเหยิงในสายลม อ๋อ ข้าจะต้องพาเล่อเถากลับมาด้วยตัวของข้าเองให้ได้ <laughs> ที่แท้ท่านก็คือองค์รัชทายาทแห่งอวิ๋นฉี ตอนนั้นที่ล่วงเกินท่านไปต้องขออภัยด้วย ฮ่องเต้ของพวกท่านคงไม่ใช่เพราะถูกข้าแย่งคนรักไป โกรธจนทำใจไม่ได้ที่จะมาส่งข้าหรอกนะพะยะค่ะ <laughs> ท่านคิดมากไปแล้ว เสด็จพ่อร่างกายไม่ค่อยดีจึงมาส่งท่านไม่ได้ ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ข้ามาแทน เรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ให้ข้าจัดการก็พอแล้วล่ะ ไม่ต้องลำบากองค์รัชทายาทส่งแค่นี้ก็พอนะพะยะค่ะ พวกข้าสองพี่น้องขอทูลลาตรงนี้นะพะยะค่ะ อิงอิง กลับบ้านเรากันเถอะ เอ๊ะ ช้าก่อน เออ อะ องค์รัชทายาท ขอบคุณที่หลายวันมานี้ท่านดูแลหยุนอิง องค์หญิงไม่ต้องเกรงใจไป ทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งที่ข้าควรทำ ข้ารู้ว่าทำเช่นนี้จะเป็นการเสียมารยาท แต่ก่อนจากกันไป ข้าขอรู้ชื่อท่านได้หรือไม่ ข้าชื่อวินเคอร์ เออ วินเคอร์เหรอ วินเคอร์ เออ เออ เอ๊ะ ต้องขออภัย ข้ารู้ว่าการทำเช่นนี้เป็นการล่วงเกินท่านเกินไป แต่พอคิดว่าต่อไปจะไม่ได้พบกับท่านอีก ข้าก็อดไม่ได้ที่จะขอกอดท่านสักครั้งหนึ่ง เอ๊ะ เออ เอ๊ะ วินเคอร์ ข้าจะไม่ลืมท่าน เจ้าเด็กบ้า มือไหนของเจ้าที่เจ้าถูกต้องตัวน้องสาวของข้า ข้าจะตัดมันทิ้งซะ เป็นอย่างที่องค์หญิงพูดไว้ไม่มีผิด พอเขาโกรธขึ้นมาช่างน่ากลัวจริงๆด้วย เอ๊ะ อย่าได้พูดให้มากความเลย พวกท่านออกเดินทางเถอะ เจ้าเด็กบ้า อย่าให้ข้าได้เจอเจ้าอีกนะ ต่อให้เจ้าเป็นถึงองค์รัชทายาทข้าก็จะฆ่าเจ้า